สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แล้วก็วันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางมาฝากเหมือนเดิมนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มองหาเลขเด็ดอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้จ๋ามีชุดของไอ้หมายสอพิมพะหรือไอ้หมายผู้ชายใจบุญนะคะ มาฝากจ๋าเชื่อนะคะว่าหลายท่านนะคะ คงจะรอฟังข่าวของไอ้หมายสอพิมพะอยู่แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะมีข่าวมาฝากแจ้งนะคะ อันนี้นะคะไอ้หมายอ่ะฝากแจ้งมาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็ยังมีชุดนะคะ วันนี้ใครที่เป็นคอฮานอยไอ้หมาย สอพิมพะหรือไอ้หมายผู้ชายใจบุญอ่ะเขาฝากมาเหมือนกันนะคะ ชุดฮานอยวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเนาะ ค่ะวันนี้นะคะ ไอ้หมายนะคะมีข่าวมาฝากแจ้งนั่นก็คือ ในงวดวันที่สิบหกนะคะสิบหกเดือนแปดสิบหกสิงหาคมนั่นเองนะคะหกสามเนาะใครที่รอชุดของไอ้หมายสอพิมพะไอ้หมายผู้ชายใจบุญอยู่ ไอ้หมายนะคะฝากแจ้งมาว่า อ่าสำหรับนะคะ งวดวันที่หนึ่งเดือนแปดนั้นนะคะ บอกแล้วนะคะไอ้หมายเนี่ยเขาฝากมาบอกว่าบอกแล้วว่าแปดนะคะจะไม่มาสามงวดติดหรอกนะคะแต่งวดนี้งวดวันที่สิบหกเดือนแปดอะระวังแปดจะกลับมาซึ่งเพื่อนๆก็สังเกตดูได้นะคะว่าจริงอย่างที่ไอ้หมายบอกเนาะมันออกนะคะมันออกว่าแปดห้า แปดหกนะคะแล้วก็เว้นงวดเมื่อกี้มานั่นก็คือจะออกเก้าหนึ่งกับเก้าสองนะอ่าซึ่งแปดไม่มานะคะแล้วคราวนี้นะคะไอ้หมายบอกว่าแปดจะไม่มาสามงวดจะมาสองงวดจริงอย่างที่ไอ้หมายบอกแล้วค่ะเนี้ย งวดนี้นะคะระวังแปดเหมือนกันระวังแปดจะมาซึ่งถ้าหากระวังแปดจะมานะคะก็ต้องรอชุดของไอ้หมายต่อไปนะคะว่าไอ้หมายอ่ะเขาจะให้ชุดไหนมาแต่นะคะไอ้หมายก็ยังฝากมาอีกนะคะว่างวดวันที่สิบหกเดือนแปด หกสามนี้ นั่นก็คืองวดวันที่สิบหกสิงหานะคะรอติดตามหน้าเฟซนะคะซึ่งตอนนี้นะคะ ที่บอกว่ามีกลุ่มนะคะเข้ากลุ่มหรือเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะไอ้หมายบอกว่าไม่ให้เข้าแล้วนะคะแต่ว่าไอ้หมายขอแค่ใจแลกใจนะคะใจแลกใจนะคะให้ทางหน้าเฟซอย่างเดียวนะคะ รอติดตามนะคะคือว่าไม่ไม่ต้องเสียเงินเข้ากลุ่มไม่ต้องอะไรอะไรเลยนะคะคือบางท่านนะคะอาจจะ เอาชุดของไอ้หมายอะไปนะคะเราบอกว่า อ่าติดตามนะคะติดตามของไอ้หมายสอพิมพะนะคะกดเข้ากลุ่มกดลิงก์นี้เลยอะไรเนี้ยไม่มีนะคะคือว่าไอ้หมายเขาให้หน้าเฟซเลยนะคะให้หน้าเฟซปุ๊บเดี๋ยวเรานะคะจะนำข้อมูลนะคะเอามาให้เพื่อนๆได้ลุ้นกันซึ่งถ้าหากว่าหากเพื่อนๆไปเจอนะคะณตรงไหนที่เห็น ชุดของไอ้หมายอยู่นะคะแล้วบอกว่าเข้ากลุ่มไปแล้วก็กดลิงก์กดลิงก์ไปแล้วก็เพื่อที่จะเข้ากลุ่ม อันเนี้ยนะคะแล้วก็จะเสียเงินค่าค่าตัวเลขอะไรเงี้ยไม่ต้องนะคะไม่ต้องรอติดตามทางช่องจ๋าได้นะคะเดี๋ยวจ๋าเอามาลงให้นะคะซึ่งชุดของไอ้หมายเนาะไอ้หมายสอพิมพ์ผ้านะคะไอ้หมายผู้ชายใจบุญเขาจะให้ทางหน้าเฟซทันทีเลยนะคะดังนั้นนะคะเพื่อนๆไม่ไม่จำเป็นนะคะที่จะเข้ากลุ่มไปเสียเงินนะคะเพราะไอ้หมายไม่มีนะคะให้กลุ่ม เพื่อจะเสียเงินแต่เขาขอแค่ใจแลกใจเท่านั้นสำหรับเลขชุดของไอ้หมายในงวดวันที่สิบหก นะคะสิบหกเดือนแปดนี้นะคะคือว่าใจแลกใจไม่ต้องเสียเงินใดๆทั้งสิ้นนะคะหากเพื่อนๆไปเจอณที่ไหนที่ต้องเสียเงินนะคะอันนั้นนะคะไม่ต้องนะคะรอนะคะรอรอจาก คลิปของจ๋าก็ได้นะคะเดี๋ยวจ๋าได้ข่าวได้ได้ข้อมูลมาจ๋าจะรีบนำมาลงให้เลย อ่ะ แล้ววันนี้นะคะไอ้หมายเนาะขอฝากฮานอยนะคะพิเศษธรรมดา วี ไอ พี ใครที่อ่าเป็นแฟนคลับนะคะฮานอยนะคะจะมีชุดพิเศษธรรมดา วี ไอ พี นะคะสาม สามรอบนะคะ วันนี้วันที่สี่เดือนแปดเนาะสี่เดือนแปด หกสามนะคะ วัดใจนะคะเราจะวัดใจกันไปเลยนะคะชุดของไอ้หมายนะคะ วัดใจนะคะสามหนึ่งสามศูนย์ชุดวัดใจนะคะสามหนึ่งสามศูนย์เนาะอ่ะสองตัวชุดเต็มนะคะสามห้าสี่หนึ่งสี่สองสี่เจ็ดนะคะสามห้าสี่หนึ่งสี่สองสี่เจ็ดเนาะแล้วก็วัดใจเพียงแค่สามหนึ่งกับสามศูนย์วัดใจสองชุดนะคะชุดเต็มนะคะอ่ะทั้งหมดนะคะสี่ชุดแต่วัดใจขอสองชุดแค่นั้นนะคะวัดใจสามหนึ่งสามศูนย์นะอ่ะสองตัวเต็มนะคะสามห้าสี่หนึ่งสี่สองสี่เจ็ดนะคะอันนี้นะคะก็ฝากเพื่อนๆไว้นะคะใครที่เป็นแฟนคลับของไอ้หมายเนาะแจ้งข่าวมาแล้วนะคะเดี๋ยวรอติดตามนะคะจากช่องของจ๋าเลยก็ได้นะคะเดี๋ยว ไอ้หมายลงให้ปุ๊บเดี๋ยวจ๋านำมาฝากเพื่อนๆปั๊บเลยนะคะอันนี้ต้องรอติดตามอยู่นะคะใครที่รอติดตามอยู่รอลุ้นกันได้สำหรับวันนี้เนาะจ๋าก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีร่ำรวยเงินทองถูกหวยรวยเบอร์ทุกท่านนะคะจับลอตเตอรี่ใบไหนก็ขอให้ได้รางวัลลุ้นโชคจากทางไหนก็ขอให้ได้รางวัลนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ